สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel พูด English ยากตรงไหนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เรื่อง แล้วก็ไปที่เอฟเฟกของเราว้าวเรื่องนี้นั่นเอง นี่เป็นหน้าปกคลิปนี้นะคะ คือนิ้งจะนำเสนอเรื่องอ๋อนี่นะนิ้งอยู่ตรงมุมนี้นะ อยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง ต้องฝึกสี่ตัวอักษรนี้ก่อน part หนึ่ง ก่อนนะคะ เพราะจะมี part สอง ต่อไปนะคะ เพราะมันจะมีตัวพยัญชนะต้น แล้วก็ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น แล้วก็ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะตัวสะกดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสี่ตัวนี้ของเราก็คือตัว R ตัว L ตัว Th the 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 แล้วก็ตัว V นะคะ จัดแน่นจัดเต็มไปกับการออกเสียงตอนที่ สี่ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ part หนึ่งเป็นพยัญชนะต้นก่อน เพราะฉะนั้นเราไปสู่คลาสกันเลยเอฟเฟกของเราก็มาเดี๋ยวน่าจะค้างแป๊บหนึ่งเพราะว่าเอฟเฟกดีมากปุ๊บอ๋อจุ๊บ yes yes <laughs> เอฟเฟกเราดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูการออกเสียงด้วยการที่หนิงนำ list ของคำมาให้เราฝึกออกเสียงกันนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยสี่คำนี้มีตัวอะไรบ้างที่หนิงนำมาฝากโอ้ยขอลดหน้าตัวเองลงไปนิดหนึ่งเพื่อเราจะได้เห็นตัวอย่างของคำทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะสิบคำต่อตัว <laughs> ตัว R สิบ ตัว L สิบ ตัว Th สิบ ตัว V สิบ คำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะหนิงเน้นตัวสีแดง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 แต่ละ row นะคะ เป็นตัวสีแดงแดงเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังเรียนและเน้นที่พยัญชนะต้นของแต่ละตัวใน สี่ ตัวนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลย เพื่อความไม่เสียเวลาเวลา We gonna start with the R โอเค เราก็เริ่มที่เสียงตัว R กันเลย เดี๋ยวหนิงจะสะกดให้ฟังแล้วเราก็ออกเสียงกันไปนะคะทีละคำ R O O M room room เสียงตัว R นะคะ เออเอาลิ้นขึ้นงอขึ้นแล้วก็ห่อปากเออเออ room คำต่อไป R I G H T right อย่าลืมออกเสียงท้ายให้เขาด้วยนะคะ ต่อไป R I C H rich เห็นไหม rich ต่อไปตัว R E A D read read เสียงท้ายหนิงมีทุกคำเลยเห็นไหมคะตัว D R U N run run n ต่อไป R A I N rain rain ไม่เลนเลนเลนเนาะเลนนี่ฝรั่งแล้วก็ขี้เลนฝรั่งฟังไม่เข้าใจนะคะต้องเป็น rain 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 โอเค rain ต้องคำนี้นะไม่เลนเนาะต่อไป R I V E R river ไม่ river river นะ river นี่ lip อะไรเวอร์เวอร์ฝรั่งไม่เข้าใจนะ เป็น river v ตัว V ต้องชัดเจนนะ river ต่อไป R E A L L Y really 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 มีตัว l ตัว L โอเค ต่อไป R E A S O N reason reason ส่วนนี้จะเป็นเสียงตัว Z นะ reason แล้วก็มีตัว N ปิดท้าย reason ต่อไปคำสุดท้ายของตัว R ที่หนิงยกมาให้เนาะ R E C O G N I Z E นะคะ recognize recognize ตัว C เป็นตัวท้ายนะคะ อย่าลืมออกให้เขาด้วยนะ ต่อไปเรามาที่ช่องต่อไป ไล่กันไป นี่นะคะ โอเค ตัว L กันเลยนะทีนี้ L L นี่ก็คือเอาลิ้นมาไว้ที่ท้ายฟันบนนะคะลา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 ลองดูเนาะ L O W low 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 ตาม low วะวะวะมีเสียง W ให้เขาด้วยนะเสียงท้าย แล้วก็คำต่อไป L A T E late ต่อไป L U N C H lunch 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 เห็นไหมคะ ดูปาก lunch L E F T left left ถ้าเราเก่งแล้วเราไม่ต้องออกน้ำลายมาจริงนะเวลาภาษาอังกฤษ อืมน้ำลาย L E F T F T นี่มันเป็น แล้วก็ t t ออกให้เขานะคะทุกคนออกเป็นสองตัวเลยตัวท้าย left left ถ้าเก่งแล้วก็เอาเบาๆ left left ฝรั่งจะฟังจะจับเราออกนะคะ แต่เวลาตอนฝึกเอาให้ชัดเจน left อย่างนี้นะคะ ต่อไป โอ้ยาว L L A U G H คำนี้ G H ออกเป็น for fun นะคะ เพราะว่าทำหน้าที่เป็นแม่กบ for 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 laugh laugh ต่อไปคำ L E A R N คำนี้จะยากหน่อยเพราะมี L และ R มาอยู่ด้วยกันนี่บัลไลไม่ใช่ มาอยู่ด้วยกันนี้ เพิ่มลำดับความยากขึ้นไปอีกนะคะทุกคน เอาเป็นคำเอาเป็นอย่างนี้กัน เลอลิ้นตัว L มันจะมาลิ้นมาแตะเนี่ใช่ไหมตัว R ต้องถกลิ้นขึ้นไปใช่ไหมแล้วตัว N มันต้องเป็นอืมเพราะฉะนั้นเอามารวมกัน Learn ฝึกอย่างนี้ก่อนนะคะทุกคน Learn โอเค learn เห็นไหม Learn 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 oh my gosh ยากจริง learn นะคะ ประมาณนี้ learn เนี่ย เก่งแล้วก็ไม่ต้องเน้นมาก เอาให้เขาพอรู้ว่า I รู้นะว่า I ฝึกมาอย่างนี้ประมาณนี้นะคะคำต่อไปกันเลย L I V E R liver liver เอาชัดเจนเนีกว่า live live were ไม่ได้ liver ตัวนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามัน triple <laughs> ยากไปเลย มัน double ละ triple เพราะเห็นไหมคะ มีตัวอะไรบ้าง L V R อยู่ใน three in one เลย สามตัวที่ยากๆ มาอยู่ในคำคำเดียวนี่มัน triple triple ยาก น้ำลายกระเด็นกระดอนนี่ค่ะ คอมพิวเตอร์หนิงนี่เต็มคีย์บอร์ดนะคะ เปียกแฉะ ต่อไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อไป คำนี้ขอเน้นๆหน่อย เพราะมันมีตัวยากสามตัวเราต้องมาเน้นกันหน่อย เลเลเลแล้วก็ v v v แล้วก็ er โอเค liver liver โอเค เอาอย่างนี้นะ ตอนฝึก liver หกลิ้นให้ทัน ลิ้นเราม้วนเกลียวได้แน่นอน <laughs> คำก่อนนะคะ ต่อไป L O C A L local local โอเค คำนี้ไม่ยากผ่าน L I C E N S E คำนี้แปลว่าอะไร ไปหากันดูเองนี่มาสอนการออกเสียงก่อน license license นะคะ license เสียงออกคล้ายๆตัว Z ละ license โอเค L O C A T I O N location location K K เหมือน K โอเค K K ไม่ K นะ location locate สำเนียงนะคะ สำเนียงคือการเน้นคำไหนเป็นเสียงยังไงประมาณนี้ จริงๆ ภาษาอังกฤษมีโทนเนาะแต่ว่าไม่ใส่ให้เราดู <laughs> เหมือนออกไปเลยจำเอาเองอะไรประมาณนี้เนาะสำเนียงของฉันคือโทนนั่นเอง แต่ว่า you จำเอาเอง I ไม่มี mark ให้นะว่า I ใช้เสียงอะไรประมาณนี้นะคะ location location เห็นไหมมีเหมือนมีโทเลยใน K อะแล้วก็ชินนี่เหมือนชอชิงไม่เอก ประมาณนั้นเนาะ location โอเค นี่คือสำเนียง อ่ะ มาว่ากันในเรื่องต่อไป โอเคลดหน้าของหนิงลงหน่อยดีกว่า เดี๋ยวหนิงจะออกไปนอกจอแล้ว โอเค โอเค no I don't wanna go out yet. Oh no no เลื่อนเอาดีกว่า เวอร์ชัน เอ่อเออเรามีเอฟเฟกที่ดีเราก็ต้องเลื่อนเอานะคะทุกคนเนี่ยเลื่อนคอมเอา oh my god มันจะต้องเลื่อนมาโอเค ดูหน้าสวยๆเอา โอเคคำต่อไปกันเลยตัว T H T H นะคะทุกคน T H ก็คือเสียง จริงๆ แล้วมันจะมีเสียง T H ก้องกับ T H ไม่ก้อง แต่ณที่นี้ณตอนนี้เราเหมารวมไปก่อน I ไม่ก้องก้องไม่ก้อง I ไม่รู้แต่ I ก้องไม่ก่อน ก้องไม่ก้องก็เอาที่ว่า T H ฉันจะเป็นเน้นให้อยู่ทีหลังแล้วกันตอนฉันรู้แล้วว่าคำไหนมันใช้เสียงก้องไม่ก้อง ตอนนี้หนิงก็ยังไม่แม่นเรื่องนั้น แต่เราใช้เสียง T H the the อย่างนี้รวมๆไปก่อน โอเค ไม่ยุ่งไม่ยาก simple make it simple โอเค ต่อไปเริ่มที่คำแรก พร่ำได้นะคะ T H E the เสียงนี้เหมือนจะรู้แล้วคำนี้เป็นเสียงก้อง คือมันจะมีเสียง um, vibration ก็คือเสียงสั่นๆ the the นะคะ this เอาอันนี้ก็มี vibration นะคะ ก็คือเสียงก้องนั่นเอง เสียง th ก้อง ก้องก้องพี่ก้อง แล้วก็คำต่อไป that that อันนี้ก็ก้องนะ จับเอาไม่แน่ใจ แล้วก็คำต่อไป T H A T T H I S นะคะ เดี๋ยวกลับไป ต่อไปคำที่สี่กันไปเลย T H E R E there there ไม่เดเดเดเนาะ ไม่สระเอดอเด็ก no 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 de ต้องเป็นดูปากหนิงเลย there there ดึงลิ้นเข้าไปให้ทันนะคะ ตอน air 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 the เอาลิ้นออกมาเพื่อทำ the แล้วก็ดึงลิ้นเข้าไปขึ้นห่อปากเป็น the there there เอา slow motion มา there โอเค there ต้องได้นะ ไม่เดนะ โอเคชัดเจนแน่นปึ๊กความรู้ต้องมาแน่นเน้น basic ต้องแน่น ต่อไปคำนี้ใช้บ่อยที่สุดในโลก T H A N K ไม่แตงแตงแตงนะ ถ้าเราอยากจะเน้น เราจะต้องไม่แตงแตงแตงเราต้องเป็น Thank thank you เห็นไหม thank ไม่เป็น thank แล้วก็ you เห็นไหมจะเป็น thank you เพราะว่ามันจะเป็น thank ตอนเราฝึกคำเดียวมันจะเป็น thank แล้วตัว y มันไม่มีเสียงเป็นของตัวเอง มันก็เลยเอา k k เข้าไปเวลามี u มาอยู่ข้างหลังก็กลายเป็น thank you thank you พูดเร็วๆก็เป็น thank you แต่ว่าเรามี thank คำเดียวก็ต้องมี k k k แน่นจริงๆ T H A N K thank T H I N K think think นี่ยังไม่ไปคำที่ยากที่สุดนะ ตัวที่ยากที่สุดเหงื่อออกแล้วเรา ต่อไป T H E Y they they คล้ายๆมี y y อยู่ข้างหลัง เพราะว่ามีตัว y อยู่สะกดอยู่ที่หลัง they they นะ ไม่ day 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 ไม่ดอเด็ก no day day นี่ day นี่ <laughs> they there they there there เย่เย่เย่เหมือนมีนิดนึงโอเคให้เขารู้ว่าฉันจะออกเสียงเป็นตัว they there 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 they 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 โอเค ต่อไปคำนี้ มีทุกอาทิตย์นะคะ the คำนี้เคยสอนไปแล้วบ่อย the ก่อน คำนี้ combination ของ th และ r มาอยู่ด้วยกันก็ double ยากนะคะ โอเค เอาเอาแล้วก็ er แล้วก็ day มี s อยู่ด้วย thir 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 เหมือนออกเป็นเตอเตอกัน thir Thursday the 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 เหมือนออกเป็นต่อเต่าสระเออกัน thir เอาเอาลิ้นออกมาแล้วก็เอาลิ้นเข้าไป ลิ้นออกมาเข้าไป โอเค th er th er เอาลิ้นกลับ Thursday Thursday เห็นการเอาลิ้นที่ที่หนึ่งเอาลิ้นออกมาแล้วเอาลิ้นเข้าไปงอขึ้นแล้วก็ห่อปากไหม Thursday ถ้าเรารู้หลักพวกนี้เราจะไปใช้ได้กับทุกคำนะคะ เวลามันมีคำตัวอักษรที่หนิงสอนนี้เราจะ อยากจะบอกว่าฝึกไว้ก่อนรับรองดีแน่นอน Thursday โอเค วันพฤหัสเราต้องได้ มีทุกอาทิตย์ พูดเกือบทุกอาทิตย์ ทุกวันอ๋อเขาใช้บ่อยอ๋อคำนี้ <laughs> จำนวนนะคะ หนิงเคยสอนมาเยอะมาก thou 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 thousand ไม่เท้าไม่ทออาหารเนาะ เสียง th นะคะคำนี้ thou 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 thousand เสียงตัว z ด้วยไม่เสียงตัว s นะเนี่ย thousand จับไหนได้นะคะ ไม่เท้าไม่ไม่เท้าสั้น เท้าสั้น <laughs> เหมือนเท้าเราสั้นนี่ไม่ได้นะคะ เท้าสั้นนี่ฝรั่งนั่งงงเลยนะคะ เขาไม่คุ้นสำเนียงไทยคำเอ่อที่เราออกเสียงไทยๆสไตล์ไทยของเรา เขาจะฟังไม่รู้เรื่องเลยเท้าสั้น เท้าของเธอสั้นเหรอ <laughs> มันไม่ใช่นะคะต้องเป็น thousand thousand ตัว Z ตัว Z เลยนะคะ ตรงนี้มีเสียงตัว S ใช้รูปตัว S แต่ออกเสียงตัว Z เอาที่พี่สบายใจเลยกับพี่อังกฤษ thousand กว่าจะไปถึงตัวสุดท้ายได้นี่เราก็เล่นละครกันก่อน <laughs> โอเคนิงขอลด โอ้ทำไมคำสุดท้ายนี่เราได้อืมเออเออทำไมไอหน้าจอน้อยจัง ไอจะต้องทำหน้าจอให้ใหญ่ ไอจะย้ายฝั่งดีไหมเนี่ย Oh my god yeah maybe oh no โอ้เอฟเฟกต์ดีแฮะ เสียงตัว V Oh my god ตัว V ตัว V โอ้ไอรู้ละ ไอเลื่อน เออ ฉลาด Oh my god ไอฉลาดอยู่นะเนี่ย เพื่อความเห็นหน้าหนึ่งให้ชัดเจน เฮ้ย ไอฉลาดอะ โอเค พี่น้อง ตัว V ตัว V ของเรานะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลย นิงเอ่อ ก่อนอื่นนิงขอบอกว่านิงขอหน้าใหญ่ๆตรงตัว V นะคะ เพราะมันยาก เพราะว่าเราจะมาใช้การที่ฟันบนจะมากัดเล็กๆ อยู่ตรงริมฝีปากล่างนะ แล้วก็ออกเสียง โอ้ออกลมมาเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งป้นออกไปนะ เก็บไว้สักครึ่งวินาที ครึ่งวิหนึ่งวิแล้วกัน ไม่ เวลาพูดเร็วๆ มันจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งวิ จุดศูนย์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 หนึ่งวินะคะ เอามาเก็บไว้ลมมันจะระเบิดไปอย่างรวดเร็ว อุ้ยขออภัย เหมือนเราจะบังคับให้ลมออกมาแต่ออกมาไม่ได้ แต่เรารอให้มันระเบิดทีเดียว ขอเน้นย้ำเสียงตัว V เพราะทุกคนจะออกเสียงวอแหวน มันไม่ใช่วอแหวน มันไม่ใช่ฟอฟัน มันไม่ใช่อะไรฟอที่บ้านเรามีนะคะ บ้านเราไม่มีเสียงนี้นะคะ บ้านเรา no เสียงนี้ไม่มีเสียงตัว V นะคะ ขออภัยที่เราต้องบ่อยครั้ง บ้านเราไม่มีเสียงตัว V เห็นไหมระเบิด เก็บลม ระเบิด เก็บแล้วก็ระเบิด ฝึกอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าตัว V V V เอาให้น้ำลายเต็มหน้ากระจกหน้าอะไรก็ช่างอ่ะ เรามาเริ่มกันเลย V O W vow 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 ก็คือคำนี้แปลว่าอะไรไปหาเอาเองไม่บอก จะได้เก่งๆ vow vow เห็นไหมคำต่อไป V E R B V และ R มาอยู่ด้วยกัน double ยาก ver ver เอาฟันมากัดพ่นลมแล้วก็เอาลิ้นขึ้นไป เออ ver แล้วก็เอา b มาปิดท้ายนะ ver เห็นลิ้นไปไหมไปแล้วลิ้นนะ ver verb แล้วก็ b ปิดท้าย มีขั้นตอนนะคะ แต่ละคำมันมีขั้นตอนของมัน ไม่ใช่ว่า verb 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 แล้ว you จะ get away with it ก็คือไม่ใช่ว่ามาลักไก่เออ get away with it ได้นะคะ คุณจะ can't you can't get away away with it. I know it. You didn't do it right. You <laughs> ฝรั่งฟังออกนะครับ เราจะต้องไม่ลักไก่ เราจะต้องไม่รัวๆมั่วๆอุตัว เราจะต้อง I รู้นะว่า you สะกดยังไง นี่เราจะยาวนะ verb ver verb โอเค เราเข้าใจแล้วใช่ไหมคำต่อไปเลย V I O V O I C E voice คำนี้จะออกเป็นคล้ายๆ voice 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 โอเค คล้ายๆ v แล้วก็ voice แล้วก็ s เบาๆ เพราะไม่ใช่เสียงตัว s ไม่ใช่เสียงตัว s voice. I like my voice. The voice, the voice, the <laughs> the voice Thailand รายการ The Voice นั่นเองไม่ The White The White The White เนี่ยอะไร โอเค ต่อไปกว่าจะจบตัว B นะคะ ดึงเวลา V I E W V U V แล้วก็ U เอามาผสมกันไว้ๆนะคะ V U view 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 ไม่วิววิววิวนะพี่วิว view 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 คล้ายๆ V กับ U มาผสมกัน U นะไม่ U U U E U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  view ใช้บ่อยต้องเน้นคำนี้เลย คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยออกเสียงผิดแล้วก็ทับศัพท์ไปเลยนะคะคำนี้ value no no value นะ อย่าลืมเสียงตัว V คล้ายๆวาววาวเก็บน้ำ วาว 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 แล้วก็ u value ไม่เวลูคนละคำกันเลย คนละโลกเลย value vowel เสียงตัว L vowel แล้วก็เอาลิ้นแตะให้ val value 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 ตัว L มันต้องโชว์มากก็ได้ เพราะมันคล้ายๆมา you you value อยาก value value no value โอเคไอ้หนิงได้ยินบ่อยมาก ต่อไป virus ฮิตกันมากเลยช่วงนี้ virus วะตัว R มาอยู่ด้วยแล้ว อย่าลืมออกเสียงตัว R ด้วยนะคะวะวะแล้วก็ r r r virus vi แล้วก็เอาลิ้นขึ้นออกเสียงตัว R rus rus เอา vi แล้วก็ rus virus virus นะคะ ไม่ไวรัส ไวรัส เอาละโดนอีกแล้วเอียกไวรัส no virus ใกล้ใกล้ละละใกล้ละใกล้ละใกล้จะเสร็จละพี่น้อง ใกล้จะจบแล้วนะคะ very no very ตัว R มาอีกแล้ว double นะคะ เรา double ขึ้นไป very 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 v v v แล้วก็ re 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 very โอเค very very good very delicious อะไรก็ว่าไป very มีใช้บ่อยมากๆ very ต่อไปอันนี้ก็เจอในข่าวบ่อยมากเลยช่วงนี้ฮิตคำฮิต vaccine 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 จุดใช้เสียงตัว Z อีกแล้วนะคะ vaccine ตัว Z เสียง vibration เสียงสั่นนะเสียงตัว Z vaccine โอเค บ้านเราวัคซีนทับศัพท์นะคะ แต่ว่าเขาไม่ออกกันอย่างนี้เราจะใช้คำที่เราทับศัพท์มาไปพูดกับฝรั่งไม่ได้นะคะ วัคซีน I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  need to uh, have vaccine vaccine no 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 วัคซีน <laughs> ไม่ได้นะคะ อย่าออกเสียงแบบนี้ I I need to take ใช้ใช้คำว่า shot shot บางทีก็เห็นได้ยินเขาใช้ shot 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 แทนนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเพิ่งเป็นนอกเรื่องเอาเป็น vaccine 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 vac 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 ตัวนี้ตัว K คล้ายๆเสียงตัวคอนะ vaccine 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 อืมทำลาย โอเค คำนี้ได้ยินบ่อย เห็นบ่อย เห็นในทุกที่ทุกทางเปิดหน้าจอโทรศัพท์ออกมาจะเห็นเลย video video คล้ายๆ dio dio video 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 ไม่ v เนาะต้องเป็นเสียงตัว v video v video I'm working on my clip video โอเค ต่อไป finally คำสุดท้ายกันแล้วยี่ version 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 this version โอเค โอเค ทีนี้เราก็มากลับสู่ที่เดิมเอฟเฟกของเรา Oh my god คุณนิ้งกลับสู่ที่เดิมแล้ว yes oh no I กลับสู่ที่เดิม โอเค I กลับสู่ที่เดิม yes นี่นะคะ สี่คำนี้เปิดคลิปวิดีโอหลาย ๆ รอบแล้วดูปากของหนิง ข้ามๆตรงที่หนิงโม้ <laughs> ไปนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว นี่ พยัญชนะต้นนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นพยัญชนะต้นกันอยู่ เรายังไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นแล้ว R เดี๋ยวขออ่าเน้นทีละตัวให้เราไปฝึกก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มเข้าไปในคำเอาลิ้นขึ้นห่อปาก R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  L L ปากไม่ห่อ เหมือนปากยิ้ม L L T H เอาลิ้นออกมาหน่อยหนึ่ง เก็บลม ระเบิด ถ้าเป็นเสียงก้อง น้ำลายเดือด ถ้าไม่ก้องน้ำลายไม่เดือด ถ้าก้องน้ำลายเดือด โอเค ตัว V เหมือนเรา เหมือนเราจะแบบทั้งกัดริมฝีปากล่างแล้วนะ แล้วก็เก็บลมแล้วนะ เห็นไหมสังเกตแล้ว เราจะพยายามปิดไม่ให้ลมออกมา ไม่ใช่เอากัดริมปากล่างให้ลมออกมาได้นะ ให้เก็บลมไปก่อน ไอติดไว้ดูอยู่ออกไม่ได้ เดือดละ แน่นจริงๆเลย โอเค คุณนิ้งขอบคุณทุกคนมาก ฝากติดตามนะคะเอ่อคลิปวิดีโอของหนิง สอนกันเน้นๆ แน่นๆ ฝรั่งก็ยังไม่สอนอย่างนี้เลยบุ้ย นี่นะคะสิบ สิบตัวของแต่ละคำ ไปฝึกออกเสียงกัน คลิปหนิงขอ ว้าว นี่ เดี๋ยว ขอ โอ้ my god เอ็งอยู่ไหนโอ้ yeah โอเค โอเค โอ้โห กว่าจะกลับมาได้ไปล่องหนอยู่ นิ้งขอฝากคลิปนี้ด้วย part หนึ่งนะคะ เดี๋ยว part สองกำลังจะทำมา part สอง effect ของเรา โอเค นิ้งขอล่ำลาไปก่อนคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แชร์ไปให้ทุกคน subscribe เราจะได้ออกเสียงถูกต้อง ออกเสียงเป๊ะเวอร์ ออกเสียงเก่งไปด้วยกันนะคะ ลืมมองกล้อง <laughs> โอเค see you next clip part two part twoจะเป็นการออกเสียงในพยัญชนะ ท้าย ตัวสะกดนั่นเอง พยัญชนะท้าย ตัวสะกดนะคะ So see you next clip. Okay, oh, I have to, oh, effect, yeah, bye bye bye, see you next clip. จุบุจุบุ yes, see you next clip.